สวัสดีครับผม Bike Nice shop นะครับ มาเจอกันอีกหนึ่งคันอีกแล้วครับผมรีวิวรอบคันขาประจำนะครับผมรถคันนี้ต้องบอกว่าสวยเลยนะครับ สวยเลยมีของแต่งบ้างเล็กน้อยนะ ทรงกำลังสวยนะครับผม ออกรถศูนย์บาทนะครับ ออกรถศูนย์บาท ผ่อนประมาณ สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย นะครับผมใช้เงินออกรถศูนย์บาทนะครับ ตามนโยบายของ Bike Nice Shop นะครับผมฟรีทุกอย่าง นะครับผมฟรีไฟแนนซ์ฟรีค่าโอนฟรีพรบภาษีฟรีน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ให้เรียบร้อยฟรีประกันรถหายฟรีค่าขนส่งกรุงเทพและปริมณฑลเซ็นถึงบ้านฟรีกรุงเทพและปริมณฑล จัดไปฮะจัดไปเราไปดูรอบคันกันไป สวัสดีครับผม Bike Nice shop นะครับผมก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Bike Nice shop ด้วยนะครับผมขอบคุณ สี่พัน กว่า Subscribe แล้วนะครับผมและขอบคุณ หกพัน กว่า follower ใน Facebook แล้วนะครับผมโอเคมา วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งคันนะครับผมคันนี้จะเป็น Yamaha MT ศูนย์ สาม นะครับจดปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด นี่แหละผมจำผมจำไม่ค่อยแม่นนะผมจำ ผมจำไม่ได้ว่าจดปีไหนนะครับแต่ว่าคันนี้จะเป็นคศสิบห้านะครับผมโครงน้ำเงินสีเทาสวยเลยนะโครงน้ำเงินสีเทาสวยเลยนะครับผม รถเนี่ยต้องบอกว่าสมบูรณ์มากนะสวยพร้อมใช้งานสุดๆนะครับผม คือที่สำคัญอ่ะ มันออกมันออกรถศูนย์บาทไง <laughs> ผ่อนก็โคตรถูกไงเออ Bike Nice shop จัดให้มามารีวิวรอบคันกันนะครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวค่อยมาไล่ของแต่งนะ ไฟหน้าสวยๆนะครับผมไฟหน้าสวยๆนะครับไฟหน้าสวยๆนะ บางคนหน้าสวยๆอาจจะมีร่องรอยขนมงขนมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะตามการใช้งานนะครับผมยางหน้ายังเป็นยางเดิมจากโรงงานยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับผมตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เนี่ย เนี่ยฮะยางยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับผมจานเบรกสวยๆนะครับจานเบรกสวยๆผ้าเบรกเต็มๆนะครับผมอ่ะผ้าเบรกเต็มๆยางหน้าเนี่ยแตกลายงา ไม่ต้องพูดอะไรเยอะฮะ Bike Nice shop เปลี่ยนยางใหม่ให้นะครับผมเปลี่ยนยางใหม่ให้หนึ่งเส้นเลยนะครับผมเครื่องเป็นไง เครื่องสภาพโดยรวมก็โอเคยังสวยๆนะครับใสๆนะฮะเดิมๆทั้งคันนะ แต่งมาแพงนะเนี่ยเออ crash bar เนี่ยนะครับ ท่อเดิมจากโรงงานอาจจะมีรอย ขีดข่วนนะครับ นิดๆหน่อยๆนะตามการใช้งาน ถ้าเทียบกับปีแล้วเนี่ยถือว่าสวยเลยนะครับถือว่าสวยกิ้งเลยนะ โอเคชุดถุงงูสีก็สวยๆนะครับผมชุดสีงูสีก็สวยๆนะเบาะก็โอเคสวยๆนะครับอาจจะมี รอยแมวข่วนนะผมก็ไม่รู้เป็นจุดๆๆอ่ะมันเหมือนเล็บแมวไม่เป็นไรฮะ Bike Nice shop หุ้มให้ใหม่ฮะอะไรที่มันไม่ค่อยสวย Bike Nice shop หุ้มให้ใหม่หมดนะอะไรที่ไม่สวยก็ Bike Nice shop ทำให้ใหม่คือรถมันปีเก่าแต่ว่าคุณภาพเนี่ยต้องดีนะครับผม เห็นนี้ไหมฮะ อันนี้เป็นของ อาร์ สาม นะครับ คนเดิมเขาทำมาเป็นของ อาร์ สาม สวยทรงสวยเลยนะครับ ถ้าเป็น เอ็ม ที เนี่ยมันจะบานๆออกมานิดนึง แต่เนี่ยโหตูดเรียวเลยเรียวมากนะ สวยมากเลยนะครับผม อ่ะยางหลังเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ยางหลังเปลี่ยนมาใหม่เลยนะครับ อาจจะมีตังเปลี่ยนแค่ยางหลังนะยางหน้าไม่ไม่ไม่มีตังเปลี่ยน <laughs> แต่มาถึง Bike Nice Shop Bike Nice Shop ก็เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับผมโอเค จานเบรกเหลือเยอะใสๆนะครับผมจานเบรกใสๆเลยนะผ้าเบรกก็ยังเหลือนะครับผมอะไรก็ตามที่มันเอ่อจะหมดการใช้งานแล้วอะ Bike Nice Shop เปลี่ยนให้หมดนะฮะไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผม การบริการ Bike Nice Shop นี่ต้องมาก่อนอยู่แล้วนะโอเคนะ สวิงอาร์มสวยๆนะครับโซ่สเตอร์สวยนะครับโซ่สเตอร์โซ่เนี่ยน่าจะเป็นโซ่ที่มาจากโรงงาน ดี เอ ดี นะยังไม่มีข้อต่อนะครับดูง่ายๆนะดูง่ายๆนะครับโซ่ยังน่าจะยังไม่มีข้อต่อนะครับดูง่ายๆนะ โอเคนะครับโซ่ยังไม่เคยเปลี่ยนตั้งแต่ออกจากศูนย์อะลองคิดดูแล้วกันเครื่องฝั่งนี้ก็สวยๆนะครับผมสวยๆพร้อมใช้งานนะ รถซีฝั่งนี้ก็สวยๆนะครับผมอ่ะอันนี้ก็สวยๆคือมีรอยขนมขนแมวน้อยมากนะถ้าเทียบนี่แหละอ่ะนี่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 อาจจะมีรอยเนี่ยขนมขนแมวนะนิดหน่อยนิดหน่อยผมลดเสียงแห่งนี้แค่นี้ฮะ อ่า คือถ้าเทียบกับปีกับการใช้งานแล้วเนี่ยผมว่ามันสวยมากนะ คือหาสภาพแบบนี้ยากอะ เอ็ม ที ศูนย์สาม อะนะครับแล้วไมล์ก็ไม่เยอะด้วยนะ ไมล์ไม่ไมล์เนี่ยมันต้องสัมพันธ์กับไอ้ที่หลักๆเลยนะครับผมยางเนี่ย นะอะไรยางที่ออกมาจากศูนย์เนี่ยส่วนมากวิ่งประมาณ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่น หมื่นไปปลาย สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน ประมาณนี้นะครับผมแล้วโซ่สเตอร์ยังไม่เคยเปลี่ยน ดูง่ายๆว่าไมล์แท้หรือไมล์ไมล์ไม่แท้ครับดูแค่นี้ครับเบื้องต้นนะ โอเคนะ คราวนี้เรามาดูนะครับ ถังน้ำมันก็สวยๆนะถังน้ำมันสวยๆของแต่งมีอะไรบ้างนะ ของแต่งคร่าวๆท้ายสั้นนะครับผมท้ายแต่งมานะครับผมท้ายแต่งมาไฟเลี้ยวเดิมจากโรงงานนะ อ่ะตรง ชุดสีข้างหลังก็แต่งมาเป็นของ อาร์ สาม นะครับผมมีอะไรอีก crash bar สองข้างนะ crash bar ดีนะพร้อมใส่ไฟสปอตไลท์เลยนะครับใครจะเอาไปแต่ง touring ก็ไฟสปอตไลท์ได้เลยนะครับการเบรกการคลัตช์แต่งมานะครับ ปรับระดับได้ดีนะใช้ดีใช้ดีครับ ชิวแต่งมาตรงรุ่นชิวแต่งมาตรงรุ่นครับกาดหม้อน้ำแต่งมา อืมกาดหม้อน้ำ เอ็ม ที ศูนย์สาม ตรงรุ่นแต่งมาด้วยนะครับผมอ่ะโอเคประมาณนี้ นะ รถสภาพไปได้ช็อปก็รับประกัน ทุกคันอยู่แล้วฮะว่าสภาพดีแน่นอนฮะสภาพดีแน่นอนเรามาดูเลขไมล์ นะครับผม ภาษีหมดสิบเอ็ด มีนาคม นะครับน่าจะหมดไปแล้วนะครับผมไม่เป็นห่วง ไม่ได้ช็อปต่อให้ปีหกเจ็ดนะ คุยกันง่ายๆอย่างนี้เลยนะเลขไมล์เนี่ย สองหมื่นสามพัน ถ้าเทียบกับปีเนี่ยไม่เยอะเลยนะครับถือว่าน้อยนะถือว่าน้อยถือว่าน้อยมากนะครับผม โอเคมาเรามาฟังเสียงเครื่องกันเอาลองคิดดูนี่นี่นี่สติ๊กเกอร์ยังอยู่คำเตือนอ่ะ คำเตือนใส่หมวกกันน็อกก็ยังอยู่นะ <laughs> โอเคมาเรามาซัดเครื่องกัน ซัดทีเดียวอยู่เลยนะ เครื่องต้องบอกว่า อ่าฟังเสียงแล้วกันนะ ไม่พูดเยอะนะ Bike Nice Shop เน้นกิฟนะ ระบบไฟทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ระบบเครื่องทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ต้องซื้อรถจาก Bike Nice Shop ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องการบริการนะครับผม เรื่องการ service นะครับผม ก็ก่อนส่งรถลูกค้าเนี่ยลูกผมเช็คให้ทุกอย่างอยู่แล้วนะครับผมผมเช็คให้ทุกอย่างเลยนะ ผมเช็คทั้งระบบไฟนะครับ ระบบเครื่องระบบเบรกนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ให้ทุกคันนะครับผม ระบบเบรกอะไรไฟ เอ บี เอ บี เอส อะไรทำงานปกติทุกอย่างครับ ยังไม่พอนะครับ Bike Nice Shop เนี่ยลูกค้าเอาไปเนี่ยสองเดือนเนี่ยถ้าสมมุติว่าลูกค้าใช้ไปประมาณสองเดือนแล้วแล้วมันมีปัญหาเนี่ยนะครับมันมีมันมีปัญหาเรื่องระบบไฟระบบเครื่องเนี่ย Bike Nice Shop เคลมให้ทุกอย่างนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องการรับประกันหลังการขายนะครับผม สบายใจแบบนี้นะครับ สบายใจทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะครับผมเพราะผมเช็คทุกอย่างก่อนซื้อเข้าผมก็เช็คทุกอย่างนะครับ <laughs> โอเค ใครสนใจคันนี้นะครับ โทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง นะครับผม ศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หรือจะ add ไลน์ผมเบอร์นี้ก็ได้นะครับผม เงินสดจัดไปฮะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม แปดหมื่นห้าพัน บาท บางคนถามว่าพี่ทำไมจัดไฟแนนซ์ราคาแพงกว่าเงินสด เชื่อไหมครับผม อย่างที่ผมเคยบอกนะครับ บางคลิปนะบอกว่าขายเงินสดดีกว่านะครับผม จัดไฟแนนซ์เนี่ย ลูกค้าที่น่ารักเชื่อไหมครับว่าผมจ่ายค่าทุกอย่างในในการจัดไฟแนนซ์เนี่ย เกือบหมื่นอะนะผมออกให้นะครับเกือบหมื่นทั้งค่าจัดค่าประกันรถหายพรบภาษีนะครับผมน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ค่าประกันรถหายอ่ะพูดไปพูดไปแล้วใช่ไหมค่าประกันรถหายนะครับค่าเซ็นไฟแนนซ์นะครับผมค่าส่งรถกรุงเทพรีบโรนฟรีหมดอะนะครับประมาณหมื่นหนึ่งผมออกให้นะครับ ออกให้นะ โอเคมานะครับใครสนใจหารุ่นนี้อยู่นะครับ Yamaha MT ศูนย์ สาม ก็ลองเข้ามาดูที่ Bike Nice Shop ได้นะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับลูกค้า ประจำลูกค้าที่มาซื้อจาก Bike Nice Shop รู้ดีนะครับผมไม่พูดมากนะคุณภาพเน้นๆขอบคุณครับคลิปหน้าเจอกันใหม่